พี่เกียรติทำอะไรครับ ผมจะบอกป๋าแขกมาเคลียร์ นึกว่าจะเคลียร์ให้
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวพื้นนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุกหมอข้าวดีแห่งฟ้าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นข้า
นักรบไทยของพระเจ้าตาก ฟ้าฟ้าถึง Ayudhaya วันข้างหน้าพระจะมาทวงคืน
แผ่นดินไทยด้านเดือดทางข้าศึกนุ่มล้อมบัวแต่กล่อมศักดิ์ศรีเริ่มโลกีเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทย นักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีที่พาทัพกองบูไปอยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหกวงไล่วงล้อมออกจากกรุงศรีไปเข้าที่เมืองจันทร์ ที่เกือบแตกครับพี่น้องครับ สูงเหลือเกิน ยึดเมืองจันทบุรีเป็นชุมนุมเจ้าตากมีชุมนุมต่างต่างที่เจ้าฟางให้แตกทบทวนความพ่ายแพ้แก้ไขยุทธวิธีรวมชุมนุมที่ปีก่อนโจมตีเจ้าฟ้า
เป็นบทเรียนทำจากเล็กไปใหญ่
เจ้าฟ้าชนะใจในไม่นานก็แตก
จาก Ayudhaya มาเมืองจันทบุรี
มาคงทนบุรีไทยจึงมีเอกราช
Ayudhaya มาเมืองจันทบุรี
มาคงทนบุรีตากสินมหาราช ขอเสียงคนไทยนะครับพี่น้องครับ สุดยอดจริงๆเลย ดีใจดีใจ
รับดอกไม้ก่อนนะ
เอา
เอา
ดอกไม้ขึ้น
ไม่ต้องจุดธูปนะครับไม่ต้องจุดธูป
เอาโลโก้ให้ดูหน่อย
ประชาชนก็เป็นอย่างนี้
โลโก้ให้ดูหน่อย
ผมเคยเห็นกันนะตาม
ตัวเองหันหลังให้
หน้าจอทีวีนะครับสำหรับพี่อู๊ดเป็นต่อนะครับ
หันหลังให้ดูธนบุรี แม่ไม่ทัน
จะเอากลับบ้านไหม
ขอบคุณดอกไม้ดอกไม้นี่ดอกเท่าไหร่ครับ เขาขายดอกเท่าไหร่ ดอกไม้ดอกละยี่สิบใช่ไหมครับ บนนี้ผมขายสามสิบครับ
เอาเงินไปซื้อเหล้าแน่เลย
พี่น้องเราเนี่ยมาเต้นกันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนเต้นเดี๋ยวมีดื่มเดี๋ยวมีปัญญาอีกที
โดบนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าไม่ดื่ม
อ่า